เฮ้ยวันนี้มีบอลซีเกมนี่หว่า
ฮะ
บอลไทยซีเกมนี่
เออกี่โมง
ไทยฟิลิปปินส์
กี่โมงไม่รู้
สองทุ่มเหมือนกัน
เออกลับบ้านไปดูบอลดีกว่า ได้แล้ววันนี้
มือหนักแดง
ฮะ จะหนักหนักนะ โอ้แม่งเล่นไป ดู
แถว
ไป ห้าร้อยเกือบเจ็ดร้อยไอ้หกเจ็ดเกือบเจ็ดร้อยอ่ะ
มีใครยังไม่ได้เสื้อไหมมาเอาเสื้อก่อน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเล่นเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ ไอ้ใครอยู่กันนั้นเดี๋ยวนั้นไปที่
โอ้นี่มา ทีนี้ใครไม่สั่ง ใครไม่สั่ง ไม่กล้ามาตี เฮ้ยเหมือนกันนะเขาสั่งเสื้อที่ไม่ได้สั่งก็ไม่ค่อยกล้าไปแล้ว
มันเจอแล้ว
เออตบแล้ว พี่เล่นยี่สิบสองเซตพอไม่ตบสักลูก แต่ก็แพ้อยู่ ตอนหนึ่งไปดูย้อนหลังนะตอนหนึ่ง
โดนหนองรอบนี้โดนหนอง
โอ้ยโดน
ใช่
ทำไมเราหาชื่อเพชรไม่เจอ
อืมมันงง
เพชรหนึ่งใส่
มีสามแสน
เดี๋ยวหาต่อชาติชื่อไม่เจอ
เพชรเอาไปยังอ่ะ
ยังหาชื่อไม่เจอ หาชื่อไม่เจอเลยไม่รู้ใคร อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เพชรหนึ่งอุสแล
เนาะ
เฮ้ยมีเจ็ดมันมันโดนด้านหนึ่งยกไม่ใช่เอ๊ะเลขมาตีมือเอสได้ไงวะ
ไม่รู้
พี่เลยงงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เฟซเหรอ
พ่อบอกเพื่อนเหวี่ยง
ไม่เจอแล้วเจอในเฟซเจอแล้ว
เดี๋ยวรู้แล้วไหนจะแฟนบอกว่าจะเจอเพชรมิกไม่ใช่เต้ยแจ็คได้ชนะคู่นี้ได้มันต้องเปลี่ยนมือเลยเลย พี่เห็นโมเดลเพชรเพชรใหม่ลงแล้วว่ารายการเอเอสโป มีสูงเลย แต่พี่ลงเอ็กมิก สองแน่
อืมประมาณนั้น
เขาดีอยู่นะ
มันใช่ ไม่คือ เลยกู ไปเล่นเองจะล้มไม่ต้องรู้
เออ
เจ็ดเก้า
ตบแต่ผู้หญิงดิ เป็นแรกใครนะวะ
ห้าโมง เหรอ
โอ้ สูงใหญ่
ห้าโมงเย็นยันสองทุ่มตอน
พรุ่งนี้มีเรียนปีไหนตี
ฮะ
พรุ่งนี้ปีไหน
พรุ่งนี้ไปทีเด็ดไปเปล่า
ที่บอกไปบียอน ลองบียอนไหม
บียอนอ๋อ นี่ไปตีกับวันนั้นนะ
โยรามาเหรอ
ที่ว่าต้องไปกันมาถึงอาจจะจับคู่กับพี่ให้พี่นกให้พี่นกคู่กับพี่ปืน
ไปชวนพี่ปัดไปซ้อมเนี่ย
นะ
ชวนพี่ปัดไป เฮ้ยพี่ปืนไม่ได้ ปืนเจ็บอยู่
ฮะ
ปืนเจ็บ ปืนอ่ะเจ็บอยู่
เอาเหรอ ไม่แน่แกอาจจะ ได้ครับวัน
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เท่นี่คือเท่ไหน
เท่เท่ เท่ตีสุดอ่ะ เท่เท่โลเล็กๆผอมๆเป็นนักร้องอ่ะ
เออเหรออ๋อนักร้องด้วยเหรอ
เมื่อไหร่มีการมาถาม
ไม่รู้จัก
คู่แข่ง
เท่แต่แดนรู้จักใช่ไหม
แดนน่ะรู้จักแดนน่ะรู้จัก
แดนเออเขาเขาตีอยู่ตลาดลม
อ่าแดนรู้จัก
ทำไมเปียกขนาดนั้น
เท่
เธอดูสิฉันโดน
พี่เกมเยิงไม่ใช่เหรอ
พี่แดนหนัก
ฉันโดนเพื่อนเหวี่ยงฉันก็เลยกดดันฉันก็เลยตีไม่ได้เลยอ่ะ
พี่แดนหนักหนักกว่า แดนแดนน่าจะหนักกว่า เท่เท่ตีเท่าพี่พงษ์อะไร ตีพี่พงษ์อ่ะ ไม่แต่รู้จักอยู่แล้วมันไปตีตลาดลมบ่อยพี่เท่อะ แต่มันเป็นเด็กศาลเจ้านะ วันนั้นน่ะพงษ์ถ้าพี่พงษ์ลงน่าจะแชมป์นะเยอะมากเลย เขามือเนสเขาเขาไม่
เออแล้วผมไปตีทีลบนู่นเอสทีลบนี่นาไม่ใช่เหรอ
ที่ตะพงเนี่ย
ที่ตะวัน
ใช่ที่ที่ตะพงวันนั้นอ่ะ ที่
อ๋อใช่น้องติดตำรวจ
หนัก เพราะว่า
ทุกคนเขาก็
พี่เอสบอก
นุกนุกที่บอกว่าเขาไปตีกันนะที่แชมป์ อยากได้เลย คือตำรวจเขาติดตึงกำลังที่ตักแก้ว มันก็ก็เลยลองดู ก็เลยวันสุดท้ายวันศุกร์เขา
จริงๆไม่น่าผ่านด้วยนะมือ ช่วงช่วงที่เอสแล้วเหรอ ก็ไอ้เคลื่อนโฟม เคลื่อนโฟม
ได้แน่นอน
มันได้แชมป์ มันยังเกือบชนะ
ปีนี้กี่แชมป์ สิ ปวดมือ เอาเจอ แต่เขาหา นักเกิน
เฮ้ย
ที่แต่ปกติเราคุณบอกว่า หน่อยเดียวแต่ไม่ใช่แบบไม่ถูกไปเยอะอะ
เฮ้ยตะวันตามมา เฮ้ยวันนี้กลับห้าทุ่ม
ไม่รวมชื่อสองคนนี้นะ พี่แทนเนี่ย พี่พันพี่ตะวัน
โอ้
พี่เต้ย เก้าโมง
จบยัง ต้องจับใครวะ ฮะ อ้าว
รู้สึกรู้สึก
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นให้คนอื่นเล่นให้ฟิวอ่ะ
ว่า
จบแล้ว
วางแชมป์วางแชมป์รายการพัน
ฟิว
พันหนึ่ง แสนคนเท่าไหร่แสนสองปะ